สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับกอล์ฟพากินพาม่วนคือเก่านะครับ มื้อนี้ครับสิพามากินนะครับ แนวแซ่บ แนวแซ่บคือเก่าครับ สุดเท่านั้นอีหลี คันชื่อว่าน้ำพริกนี่ น้ำพริกกะปิเด้อครับเด้อ พี่ อ่างกัน นะครับ ข้นๆ แข็งๆ นะครับผม นะฮะ นี่ ได้ไอ้คุณนายให้มาครับ คุณนายน้องให้มาครับ นี่ ห่อหมกปลาค่อใหญ่ <laughs> แต่ก็ได้ไข่มาหน่อยหนึ่งครับ ไข่เป็ดเด้อ นะฮะ แล้วก็ปลาทูหน่อยหนึ่งครับ เคิ่งโต กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ จั่งได้กินหลายๆ อย่างนะครับผม มาครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็เป็นสวนนะครับ สวนหลังบ้านนะครับผม มาครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับ ผักก็มีส่ำนี้ละ มีกาดดอก แล้วก็ของขมเนาะ มาครับ กินข้าวนำกัน นำน้ำพริกก่อน ว้าย ของนี่ น้ำพริกนี่เนาะ แกล้มกับกาดดอกครับ กาดดอกเด้อ กรอบๆ ใจกับของขม หมกแตงครับ ชิมหมกคุณนายก่อน เป็นได คือช่วงที่ติเด้อ บัดนี้เด้อ คุณนายเด้อ แซ่บบ่ ห่อหมก ห่อหมกภาคกลางนะครับ โอ้ หอม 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 เข้าท่า ปัดโธ่ แซ่บแซ่บ ตักข้าวมาหน่อยโพด ย่านเด็กขึ้นกลับไปเอาอยู่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่าทุกอย่างเลย แซ่บครับ วันเฮ็ดงานเบิดมื้อ บ่มีเวลาเลยครับ ตอบคลิปคอมเมนต์หมู่นะครับ <laughs> ครับ ของแท้ ผัวนั่งกินเมียเฮ็ดงาน ข้างหลังพุ้นล่ะ <laughs> คือเก่า ผัวนั่งกินข้าว เมียเฮ็ดงาน ออกหน้ากล้องซื่อๆ แล้วครับ ของแท้นั่น <laughs> ก็ฮู้อยู่เนาะ ของเหม็นนี่มันคักกันดีๆ ครับ กับน้ำพริกกะปิ ไข่เป็ด ตู้เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ของคู่กัน ขี้คร้านไปซื้อตลาด มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นแหละครับ <laughs> หน้าหนาวเนาะ ผักกาดดอกงามๆ หมกใส่หยวกกล้วยครับ ไข่เป็ดนี่ต้มคัก แต่ว่าทอดบ่เท่าใด ถ้าทอดนี่ต้องไข่ไก่ ถ้าต้มต้องไข่เป็ดครับ มักคักเด้อ ของขมๆ นี่ ของขมของเหม็นนี่ข้อย เข้ากัน <laughs> แต่ว่าใกล้นำผู้ใดบ่ได้ครับ <laughs> นะครับ ปลาค่อ ปลาค่อ จับคำใหญ่ จิ้มจักหน่อยครับ เป็ด แซ่บๆ กินข้าวนี่มีความสุข ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บก็เตรียมโตโลด <laughs> เนาะ กินข้าวบ่แซ่บเนาะ กินหยังก็บ่ได้ นี่ เมนูที่สุดยอด น้ำพริกนะครับ ขึ้นชื่อ ผมนำตัวอย่างครับ ขอแค่เป็นน้ำพริก กินเป็นเบิด เอาเบิด ขอแค่มีครับ <laughs> สวนหลังบ้านมื้อนี้บ่มีลมเลย เมื่อวันก่อนนี่เว้ย ลมวึงๆ แฮงๆ ปลาทูเหลือ เหลือแล้วหน่อยหนึ่งก็กินหน่อยหนึ่ง <laughs> มื้อหนึ่งนี่ กินข้าวสองคาบครับ เที่ยงกับค่ำ คันเช้านี่บ่เท่าใด บ่ค่อยหิวครับ ส่วนหลายนะครับ กินพอฮองท้องเนาะ อยู่ท้องเฮ็ดงานจั่งซี้นะครับ มันก็บ่ค่อยหิวครับ เช้าหลายเนาะ สายๆ บ่ายๆ 10 11 โมงพู้นล่ะครับ ค่อยกิน กำลังดี นี่ก็ยอดก็อยากแต่จะแก่จักหน่อยนะครับ ได้ยอดแก่ หยำยากครับ ติดหนวด เติมงาม อันตราย ขึ้นชื่อมันปลาเนี่ย ก้างเด้อ อย่าให้ปาดคอ เรียบร้อย <laughs> ยำเบิ่งดีๆ ไข่เป็ด ปลาทู ปลาทูลงไป พริกกะปิลงไป เตรียมผักก่อน เตรียมผัก เตรียมผัก โอ้ย มีอันแก่ๆ ยอดก็พอเขาเลาะแค่แหละนะ <laughs> โอ้ย นี่ ยอดบ่งามซ้ำ หน้าหนาวบ่ มึงเด้ หน้าหนาวก็ที่งามๆ นั่นก็ดอกบักม่วงเด้อ บ้านใดครับ ลองไปเบิ่งเด้อครับ มีต้นบักม่วงงามบ่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับ งามงามดอกบักม่วงเนาะ เศรษฐีเอาข้าวมาหน่อย เบิดแล้วปลาทู นี่เบิ่งข่าว <coughs> LGBTQ เอาน้ำราดเขา เพิ่นยกพวกไปถล่มถึงตึก <laughs> โอ้ย อย่าไปหาเฮ็ดกันเลยครับ ใส่ความรุนแรงนี่มันบ่คือดอก แต่ว่าเพิ่นก็บ่คือหรอกว่า อีกผู้หนึ่ง อย่าไปตีกันนะครับ ฮักกันนะครับเนาะ คนไทย แต่ว่ามันก็น่าสมควรเด้อ เฮ็ดเขาเบิด เอาน้ำราด เทื่อเดียวยังพอว่า สองเทื่อสามเทื่อเว้ย เพิ่นก็อดใจบ่ไหวเลยเนาะ คนนำ มันที่ว่ากันเป็นนำ <laughs> ถูกจับแล้วเรียบร้อย อื้อหือ ได้หยังกินกันเที่ยงเจ้า ได้หยังกินกัน มาเด้อ มาเด้อ อย่าหาว่าบ่เอิ้นเด้อ <laughs> ลูกน้องมาถ่าแล้ว เล็ก ทางไหน มึงจะเว้าเด้อ เว้ากูแล่นหนีเด้อเนี่ย <laughs> มาครับ คือตัวนี้ เล็ก บอกออกกล้องนี่เล็ก เบิดแล้ว กินพอให้อยู่ท้องครับ เอาจัก 100 เปอร์เซ็นต์ เอาจัก 90 90 ก็พอครับ กินหลายๆ ท้องอืด <laughs> ยากหมออีก ระวังก้าง ยาก เนาะ หัวปลาดุก ปลาทู คำสุดท้ายครับ ต้นไม้ครับ งามบ่ ก็ <coughs> เบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ สุดยอดคือเก่านะครับ <laughs> บอกเลยว่าเมนูนี่สุดเท่านั้นครับผม สุดเท่านั้นอีหลีครับ ก็มื้อนี้ก็คงบ่มีหยังมากมายนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องกอล์ฟพากินพาม่วนเด้อครับเด้อ นะครับ ก็มื้อนี้ก็สวัสดีครับ